สวัสดีครับผมมุมต่อนะครับ มา มุมเกม คลิปนี้ ผมได้ตัวนี้มาครับ Gameboy Advance sp ครับ เป็นรุ่น 001 นะ รุ่น 001 ครับ โมเดล 001 ซึ่งไอ้รุ่นนี้เนี่ย ไฟจอมันจะฉายขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นไปข้างบน ถ้าเป็นรุ่น 101 เนี่ย มันจะเป็น backlight ครับ ไฟมันจะอยู่ใต้ล่าง ภาพจะชัดกว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ย เวลาไฟฉายขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้สีของภาพเนี่ย drop ลง เหมือนจอมันจะซีดนะครับ แต่จริงๆมันไม่ซีดหรอก ตอนนี้ผมได้มา 1,000 กว่าบาทนะครับ body ไม่น่าเดิมแล้วครับ ตัวหนังสือ นี่ครับ ตัวหนังสือนี่ก็เป็นสติกเกอร์แปะใหม่แน่นอน ความเนียนไม่มีเลย Made in China ด้วย <laughs> body เทียมครับ ชัดเจน ช่องเสียบต่างๆถือว่าใสอยู่ ปกติหมด ลองเล่นไปเลยครับ ใช้ได้ ในเกมโปเกมอนนะ เรื่อง body มันเนี่ย มีขายเพียบเลยครับ พวกเกมบอยเนี่ย ตุ่มเติมก็ปกติดีครับ ลองเล่นแล้ว ไม่มีจมไม่มีอะไร กดยัง รู้สึกได้ ยังมีเสียงตึกตึกตึกอยู่ ไอ้ตุ่มรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบ ผมก็เรียกไม่ถูกนะ มันเป็นตุ่มแบบไหนอะ แต่กดแล้วมันจะดังตึกตึก อย่างเงี้ย มันไม่ใช่พวกยางแบบรุ่นเก่าละ ถ้าเป็นยางแบบรุ่นเก่าเนี่ยแต่ผมว่ายางรุ่นเก่าเปลี่ยนง่ายกว่านะ ไอ้นี่มันจะฝังอยู่กับบอร์ดเลยไอ้ตุ่มแบบเนี้ย อันก็ช่องปรับเสียงครับ มาเดี๋ยวลองดูดีกว่า ดูรูลำโพงมันดิ ทำอย่างกากเลยบอดี้ ผมได้อันนี้มาด้วย นี่ครับ งาน body ของ Gameboy Advance อันนี้เป็นงานจีนนะครับ รอโคตรนานเลย แต่ผมจะให้ดูก็เพราะว่า งานมันเนี่ย ทำออกมาได้ เกือบจะสมบูรณ์แบบ 100% เลยนะครับ ความละเอียด ตามขอบตามมุมเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ครับ เนียนอยู่ เนียนใช้ได้แหละ อันนี้สติกเกอร์ที่แถมมา อย่าเทียบไปดูเครื่องแท้ ก๊อปมานี่แทบจะเหมือนกันเลยครับ ตัวหนังสือก็ ใกล้เคียงอยู่นะ ใกล้เคียงครับ เกือบจะเหมือนเลยอะ มีโลโก้เกมบอยที่ฝาปิดฐานด้วย อันนี้เป็นดำใส ส่วนไอ้นี่มันสีอะไรวะเนี่ย มันจะดำก็ไม่ดำนะ มันจะขาวก็ไม่ขาว เทาใส เนี่ยดำใสอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูข้างหน้า นี่ครับโลโก้ แทบจะเหมือนกันเลยครับ แล้วก็โลโก้ที่จอ นี่ครับความเข้มของมัน เทียบดูใกล้ๆเลยดีกว่า บอดี้นี้สั่งจากจีนนะครับ ร้านในจีน ราคา100 กว่าบาท100 กว่าบาทหรือ200ไม่ลืมแล้ว นี่ครับ มันก็มี ความเป็นของเทียมปรากฏให้เห็นอยู่นะ นี่ครับสังเกต ตรงร่องตัว A เนี่ย ตรงนี้มันจะลึกเข้าไปหน่อยของแท้นะ ส่วนของเทียมเนี่ยดำปีไปเลย แล้วก็สีดำๆเนี่ยก็จะหนากว่า ของเทียมจะหนากว่า ของแท้จะบางครับ ตัวหนังสือ Advanced นี่ผอมกว่า นี่หนา แท้หนากว่า มันมีข้อแตกต่างครับแต่ก็ถือว่ามันก๊อปมาใกล้เคียงเลยเนี่ย เรามาเทียบอีกอันหนึ่ง จอกระจก จอกระจกนี่ดำปีไปเลย อันนี้ยังมีสีเทาๆอยู่ หรือว่ามันมีสีดำด้วยวะ น่าจะมีสีดำด้วยเหรอมั้ง ใกล้เคียงกันพอครับ ขอให้มันมีเปลี่ยนพอ ถึงว่ามันจะเป็นของแท้ก็เถอะเอ้ยของเทียมก็เถอะ ดีกว่าสภาพโทรมๆเก่าๆครับ มาเรามาดูนี่ดีกว่า ไป7 นาทีเลยไป Gameboy Advance กลับมา SP ครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู เสียงใสชัดแจ๋ว อันนี้ผมปิดไฟนะ ภาคมังกือ ภาคมังกือครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะ ลองเทสดู แผ่นนี้สั่งจีนครับ เซฟได้ปกติ เสียงใส ไม่กระตุก มาครับเดี๋ยวเล่นให้ดู ผมว่าจำไม่ได้แล้วนั่นไปไหนมั่งเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดไฟครับ เปิดไฟ มันจะซีดๆหน่อย ปิดมันก็จะเข้ม อันนี้ เดินไปไหนต่อวะเนี่ย ภาคนี้สวยครับ ตัวโปเกมอนก็ดูเป็นตัว ส่วนเรื่องประวัติของเครื่องเนี่ย มีช่องอื่นทำไว้แล้วนะครับ ผมก็ไม่คุยรู้หรอกประวัติ ก็หาดูตามใน Google นะครับ ประวัติวางจำหน่ายเมื่อไหร่ครั้งแรก น่าจะประมาณปี 2000 แล้วมั้ง สมัยก่อนผมก็ไม่มีเครื่องเล่นนะ ผมเล่นในคอม ใช้คอม ลงโปรแกรมพวก Gameboy Advance เนี่ย แล้วก็เล่นในคอม ต้องย่างสดหมา เผาแม่งเลย อ้าว มันไม่ปล่อยไฟวะ ไอ้ไก่โอ๊ก นี่อะไรวะเนี่ย ร้องใส่มันอีก เดี๋ยวซ่อมโปเกมอน ซ่อมก่อน อ้าวไปได้แล้วเว้ย ตอนแรกไปไม่ได้ เดี๋ยวซื้อลูกบอลไว้ก่อนดีกว่า มะเขือนี่แดก แดกแล้วเลือดขึ้นดีจังนะมะเขือเนี่ย แต่แม่งโคตรแพงเลย ในจอมันมีฝุ่นติดอยู่แล้วเนี่ย จุดขาวๆเนี่ย เดี๋ยวคงต้องแกะเครื่องครับ แล้วก็เป่า เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำคลิปแกะไอ้เครื่องนี้ล้างเกมบอยคัลเลอร์เนี่ย ว่าตุ่มเติมมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวทำคลิปแกะล้างเครื่องดีกว่า อนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะรับซ่อมด้วยนะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่ครับ พวกอาการเสียงไม่ดังเปิดไม่ติดเนี่ย แล้วก็ ซ่อมฟิล์มที่จอ เปลี่ยนฟิล์มใหม่ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ พวกอุปกรณ์เครื่องมืออะไรก็มีขายหมด เดี๋ยวผมอาจจะสั่งเกมบอยเครื่องอ้วนกับพ็อกเก็ตมาด้วย ว่าจะเอาให้แม่งครบเลย ส่วน DS เครื่อง Nintendo DS ดูอยู่ ว่าจะเอา DS Lite มา DS ธรรมดามัน ไม่ work เท่าไหร่ครับ ไปดูรีวิวมา ถ้าเลย DS Lite ไป มันจะไปเป็น DSi มั้ง DSi นี่มันจะล็อกโซนครับ แล้วเมนูในเครื่องเนี่ยเปลี่ยนภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วย จบเลยนะในอย่างนั้นนะจบเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ 15 นาทีนะครับ นานแล้ว แล้วเดี๋ยว เราไปเจอกันคลิปต่อไปดีกว่า เดี๋ยวแกะเครื่อง Color ล้างกัน ส่วนคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ